ครับสวัสดีครับพบกับช่องบ่าวภู ชาแนล นะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมา รายงานตัวเนาะนะครับเพื่อที่จะทำงานนะครับที่อ่า อ่าร้านค้าเชฟมาร์ค เคหะ ค้าปลีกค้าส่งเนาะนะฮะ เอฟ ซี วันนี้ ผมก็แต่งตัวมารายงานตัวเนาะนะฮะพรุ่งนี้ก็จะได้นะครับถ้าเริ่มทำงานเลยนะฮะแต่ตอนนี้นะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องทางด้วยท้องเนาะนะครับ เอฟ ซี ผมก็เลยแวะเข้ามากินร้านก๋วยเตี๋ยวที่ข้างๆติดกับร้านนะครับที่จะมารายงานตัวเนาะ แต่ผมก็ดูเวลาอยู่เนาะถ้าเขานัดนะครับรายงานตัวนะครับสิบโมงนะสิบโมงตรงนะครับ ผมก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะครับก่อน ก่อนที่จะเข้าไปรายงานตัวผมรู้สึกหิวแล้วแหละนะครับ เอฟ ซี อ่า ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กันหน่อยเนาะนะครับ ขอให้ รายงานตัวผ่านๆไปเถิดเนาะนะครับอ่า เอฟ ซี แล้วนี่นะครับผมก็อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวเนื้อน่องลายนะจังหวัดอุดรธานีนะครับนี่ทางเข้าก็อยู่ตรงตรงข้ามโบเบ้เลยนะฮะ ดูดินะครับ อ่ะ นี่ ก็บริการเองนะใช่ไหมวันหยุดนะครับวันที่หนึ่งถึงสองนะฮะ ของทุกเดือนนะฮะ มีของหวานด้วยนะนะฮะ นี่ถุงพลอยนะ ว้าวร้านสุดยอดเลยนะฮะ ตอนเช้านะ นี่นะครับเมนูของเรานะฮะ บ้านต้องสามเนาะมีก๋วยเตี๋ยวน่องลายนะเกาเหลาน่องลาย เนื้อลายลวกนะ เอ็นตุ๋นลวกจิ้มเนื้อรวมรวมมิตรกะทิมีของหวานด้วย น้ำแข็งใสนะครับนี่ ห้องน้ำก็ไปทางนี้นะครับ นี่นะตรงข้ามกับโบเบนะฮะตลาดโบเบนะนะครับก็ใครที่สามารถ มาทานได้ก็มาทานนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันนะกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะ รอรายงานนะตอนนี้ก็คือรอเนาะรอเมนู รอที่จะปรุงมีไอติมด้วยนะนะให้บริการนะครับผมอ่ะมาแล้วนะ มาแล้วมาแล้วนี่นะครับ
ว้าว
เส้นเล็กหมูน้ำตกนะฮะเราก็มาปรุงกันแล้วก็เข้าไปรายงานตัวกันนะครับ เอฟ ซี ลุย เราก็ปรุงเสร็จแล้วนะแล้วก็ จะมาทานกันก๋วยเตี๋ยวนะตอนเช้า เมนู อืม แต่ผมก็ต้องดูเวลาด้วยนะครับ ยังไง เอากิน ก็กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะเข้าไปกันนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็คือเวลา เก้านาฬิกาสามสิบแปดนะฮะพอมีเวลาเนาะเฮ้ย let's go ไปกันเลย แล้วนะฮะเชฟมาร์กนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้ว่าไม่ใช่หรือเปล่าเชฟ ซูเปอร์สโตร์เนาะมันก็จะเป็นแบบนี้นะแต่ว่าถามพี่เขาแล้วเนาะนะฮะก็จะ อ่าเคหะนะครับการเคหะหรือเปล่าผมต้องถามอีกทีเนาะอีกทีหนึ่ง เพราะว่าผมมาถึงแล้วนะเนี่ยนะฮะแต่แต่อันดับแรกนะฮะก็ต้อง เตรียมเอกสาร เอกสารก่อนเอาเสื้อก่อนฮะ มาโดยรถ เอา เจรถเหรอ เอาโอ้ สารของเราก็พร้อมแล้วเนาะนะฮะเราก็จะเข้าไปกันเลยนะฮะ เอฟ ซี นี่มาถึงแล้วนะฮะก็จะมาทำงานที่นี่นะนะครับผมแล้วก็ทำการรายงานตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ก็เริ่มงานได้นะฮะแต่ว่าก็ต้องไปอีกสาขาหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ก็ร้านนะครับก็ตรงข้ามกับตลาดโบเบนะฮะตลาดโบเบก็อยู่ตรงโน้นเนาะนะครับ ก็ต้องเป็นเส้นรอบเมืองนะนะครับมาก็เป็นเส้นรอบเมืองนะ ประมาณนี้เลยนะครับนี่นะฮะร้านตัวหนังสืออาจจะกลับหน่อยนะฮะเพราะว่า เอ่อ เพราะว่านะครับ เพราะว่ากล้องหน้าเนาะตัวหนังสือจะกลับอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็ เอ่อมารายงานตัวหรือว่ารายงานตัวเพื่อที่จะทำงานนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะถ่ายการทำงานของผมให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นกันนะฮะแล้วก็ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ด้วยนะนะฮะอย่าลืมกันนะนะครับกับช่องบ่าวภู ชาแนล ด้วยนะฮะ ก็มาทำงานนะครับ ทำงานเป็นหลักนะฮะส่วนเรื่องเอ่อ YouTube ก็เป็นรองเนาะเป็นอดิเรกนะครับ เอฟ ซี โอเคเจอกันใหม่ใน อี พี ห้องพักนะครับนี่ พักที่นี่นะครับ เอฟ ซี นะฮะหนึ่งสองสามก็เวลาไปทำงานก็จะออกตึก เช้ามาออกไปทำงานอะไรแบบนี้เนาะ นะฮะ รถมาจอดที่นี่เพิ่งจะมาถึงนะฮะ อ่ะนี่นะครับ สีผักสีอะไรนะฮะ ทางเข้านะฮะ โอเคครับประมาณนี้นะครับบาย